สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับ hyper light drifter Walkthrough นะฮะ อันนี้เป็น part ที่ เก้า แล้ว มาลุยกันต่อเลย ไหนลอง เอ่อ ผมไม่แน่ใจว่า ที่อยู่ของเจมอยู่ตรงไหนนะครับ เพราะว่าเรายังไม่เจอตัวเพื่อนฮีโร่ของเรานะฮะ เขาจะเป็นคนบอกที่อยู่ของเจมทั้งหมด ทางนี้รู้สึกว่าจะไปไม่ได้ โอเค ดูเหมือนว่า ไหนลองดูทางซ้ายสิ ติด นะ ตรงนี้นะฮะ เห็นไอ้เพชรที่อยู่ตรงพื้นแหลมๆตรงนี้ไหม ถ้าเกิดคุณเหยียบอะเพชรมันจะงอกขึ้นมาทันทีนะฮะ จะเป็น damage ให้เราสไลด์ไป ตรงนี้ยังไม่มีศัตรู ตรงนี้เป็น item อ่า เก็บก่อน อุ้ย โห จำได้ จำไปตัวนี้แล้ว อย่า อย่าโดนมันกัดครับ ไม่งั้น เราจะ เราจะกลายเป็นแบบ ไม่ใช่ดิ เราจะแข็งแล้วก็โดนตีฟรีฮะ แข็งนะฮะ แข็งอุ้ย เฮ้ยโหเฮียเริ่มตรงนี้เลยวะ ยาแม่งอะอ๋อฝันไม่โดนเลยวะเฮียคลับเฮดฮะ <laughs> คลับเฮดเวอร์ชันเพชรอุ้ยเฮียแม่งรอบกัด เอ้ยมึงรอบกัดหัว เออ มึง โอ้เอ้ย อะไร กูนี่นักดิฟระดับตำนานเว้ย อย่างนี้ไปได้ไหมไอ้เหี้ยอย่างที่บอกไปนะครับ ตรงเนี้ยมันค่อนข้างงงๆหน่อย ผมก็จะเดินมั่วๆอย่างงี้ไปก่อน แล้วตรงๆทางแม่งก็คล้ายๆกันอะโอ้ยเหี้ยซามูไร มึงรู้จักกูว่ากูนี่ระดับ ระดับอะไรดีวะ <laughs> คิดคิดไม่ทัน ระดับพเนจรเลยนะ รู้จักก็สมุไรพเนจรอะ จำชื่อภาษาญี่ปุ่นไม่ได้อะ ตรงนี้ทางไปไม่ได้ตรงนี้สึกอ่ามียาอยู่ เอ้กูจะเจอ กูจะเจอเพชรเม็ดแรกวันไหนวะเนี่ย อุ้ยเชี่ย โอ้ไม่ไม่ระวังเลยกู อุตส่าห์เตือนเป็นคนเตือนเองแท้ๆวะ เนี่ยอย่าไปเหยียบนะครับ รู้สึกว่าตรงนั้นจะมีคนอยู่ เอ็น พี ซี วะ อ๋อ พูดถึงว่าเคยเกิดอะไรขึ้นที่นี่นะ รู้สึกว่าเขาจะใช้เพชรพวกนี้เป็นแหล่งพลังงาน กำจัดยิงยิงพวก อะไรวะ ยิงพวกไททันหรือเอลหรือศูนย์หนึ่งเนี่ยแหละ แล้วเหมือนจะโดน โดนเพชรแช่แข็งซะเอง อ๋อ แล้วเหมือนเขาจะหลุดมาได้ อ๋อ โอเค เจอแล้ว ดัน let's go โอ้ช่วงนี้ใช้เสียงบ่อย โอ้ยมืด เออ เปิดไฟให้กูหน่อย อืม อันตรายเว้ย เปิดช่อง รู้สึกว่าจะเปิดไม่ได้สักห้องเลย ตรงนั้นมีเงินอยู่อะ แล้วกูจะเข้าไปเอายังไงวะ สงสัยคงต้องไปปลดล็อกอะ นี่ไง ใช่ปะ เออ ใช่จริงด้วย เออไอ้แม่งซ่อนอยู่ ไอ้เหี้ยติด ตรงนี้น่าจะมี น่าจะเป็นยานะ มีมี ไม่มี ไม่มีหาเลยเลย อะไรอะอ๋อ สรุปไม่ใช่มีเงินอยู่ห้องเดียว ที่เหลือเปิดฟรีฮะ อืม ตรงนี้ไปได้ปะ มันเหมือนจะมีทางลับอะ อ๋อ นั่นไง นั่นไง เจอแล้ว เจอแล้ว นี่ไง นี่ไง อืมอ่า เม็ดที่สองของเราครับ ความจริงมันไม่ใช่เม็ดหลักนะ <laughs> เป็นเม็ดที่เขาซ่อนเอาไว้ อะไรเนี่ย มีคนอยู่ในเพชร แม่งโดนทำอะไรใช่แม่งรีแม่งรีกลับมาได้ไงวะ ไม่ใช่แม่งแตกไปพร้อมเพชรเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอปรับไฟหน้าจอหน่อยนะ ค่อนข้างมืด โอเค ล็อก น่าจะมีสวิตช์เหยียบอยู่นะ ใช่ตรงนี้ปะวะ นั่นไง มีอะไรให้โดไหม ไม่มี ตรงแต่ตรงนี้น่าจะมีอยู่ อ่ายา ก็เดี๋ยวถ้าเงิน เดี๋ยวขอดูของก่อน ถ้าเงินพอแล้วผมก็จะไปอัพแดชรัวๆฮะ เพราะว่าสู้กับบอสตัวนี้ค่อนข้างจำเป็นอยู่ <coughs> ไม่บอสซามูไรยักษ์เนี่ย <coughs> นั่นไง วิ่งเข้าอีก ไอ้เฮียทำไมมึงไม่โดนวะ ไอ้เฮียทำไมกูโดนแทนวะเนี่ย รู้สึกว่าตรงนี้จะมี มีศัตรูนะฮะ อู้ อุ๊บ โอ้ย เฮียไดมอนด์เฮด เอ้ย เติมยาเออเฮียลืมลืมว่าปุ่มเติมยาปุ่มไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจัดการลูกน้องก่อนแล้วค่อยไป เก็บไอตัวไดมอนด์เฮดฮะ ไดมอนด์เฮดอะ ไดมอนด์เฮดเหรอไอ้เหี้ย นี่ไงสัตว์ อ๋อมีอีกตัวหนึ่ง อู้ เนี่ยทำกับดักนะฮะ คนที่ต้องการยา เฮ้ย ชิลุสมุนมันเยอะจังวะ ยิงแม่งเลย นี่ไง อืม ตรงนั้นรู้สึกว่าข้ามไม่ได้ไหม น่าจะ น่าจะได้นะ เออ ได้ได้ ทีนี้ก็ หลังจากจัดการศัตรูเรียบร้อยฮะ สำรวจรอบๆ รู้สึกข้างบนข้างบน โอ้ยเหี้ย แม่งแอบ ไอ้เหี้ยมึงนี่หลุดมาเลยนะไอ้สัตว์ เออล่วงไป ข้างบนจ้ะ อ๋อผมจำตรงนี้ได้ ทะลุได้ ตรงนี้ทะลุได้ อ๋อ ยัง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 เรายังมาตรงนี้ไม่ได้ ขอเก็บ เก็บ โอ้ย อะไรวะ สงสัยเพชร เพชรตำครับ เพชรตำ ไม่มีอะไรป่วนครับ <laughs> อ่า ครบละ อะไรวะ เชี่ยมึงเป็นสมุไรมึงจะใช้ปืนอีกเหรอ ยี่ไดมอนด์เฮด เออ นี่นี่แต่กูยิงอัด ตรงนี้อะไรอะ รู้สึกว่าพอเวลาเราเข้าใกล้ตัว ไอตัวไททันศูนย์หนึ่งนี่ จะเกิดแบบอาการสำออยทุกทีเลย อ่ะ ตรงนี้ทางลับ โฮโลแกรมอีกแล้วเหรอ ความจริงอะไอตรงนี้มันเป็นเหมือนตัวบอกเนื้อเรื่องฮะ แต่ผมจำไม่ได้แล้วว่า ไอที่รวบรวม ที่เอาไว้ให้อ่านอะมันอยู่ตรงไหน ฟึง โอเค ตรงนี้รู้สึก ตรงนี้มาที่ไหนวะเนี่ย ตรงนั้นเข้าไม่ได้ฮะ ดูเหมือนว่ามีทางเดียว โอ้ย นั่นไงเหี้ย โอ้ เฮ้ย ไม่เป็นไร คนเรามีพลาดกันได้ เชี่ย แต่พลาดอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าเวลาน่าจะเกินละ งั้นเดี๋ยวตอน part หน้าครับ สำหรับ part นี้ เอาไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ